สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่ลบโพสต์ไปแล้ว แต่ว่าโพสต์ก็ยังเหลืออยู่นะคะสำหรับโพสต์ที่ผิดกฎ reels ไปที่ความช่วยเหลือกล่องข้อความการสนับสนุน แล้วก็การแจ้งเตือนของคุณ คลิกดูเห็นไหมคะ มันยังมีอยู่ดูตัวเลือกค่ะ คลิกดูตัวเลือกมันจะเป็นแบบนี้ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาจะเห็นดำเนินการต่อค่ะ คลิกดำเนินการต่อเหมือนเดิม คลิกดำเนินการต่อ แล้วก็ดำเนินการต่อเหมือนเดิมค่ะ คลิกดำเนินการต่อ แล้วก็เลื่อนลงมา มันจะมีให้เราเลือก ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน แล้วก็เลือกไม่เห็นด้วยค่ะ แล้วก็คลิกดำเนินการต่อนะคะ อ่า อ่าทำไมคุณไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินนี่ค่ะ แล้วก็มาเลือกดู ฉันคิดว่าโพสต์ของฉันเป็นไปตามมาตรฐานชุมชน สอง ฉันเห็นเนื้อหาที่คล้ายกัน บน Facebook สาม ฉันไม่เห็นด้วยกับมาตรฐานชุมชน สี่ ฉันคิดว่า Facebook เข้าใจเจตนา หรือบริบทของโพสต์ของฉันผิดอ่า หรือว่าห้าเหตุผลอื่นๆเราก็เลือกนะคะ เลือกตรงนี้ตรงนี้เลย ไม่ต้องกลัวผิดนะคะ อ่าเลือกไปเลย จากนั้น มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ฉันเห็นไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินอ่าจบแล้วค่ะ แล้วก็ปิด ออกมาดูเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้อ่าให้เราลองกดออกหน้านี้ดูนะคะ เข้ามาใหม่อ่าแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะง่ายๆค่ะ